สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับรถที่เอามาให้ชมนะครับ เป็นรถจากค่าย TOMICA ครับ ตัวนี้นะครับเป็น NISSAN LEAF นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะดูทันสมัยครับ มาด้วยตัวรถสีฟ้านะครับ กระจกตัดด้วยขอบดำครับ ไฟหน้าใสนะครับ กระจกใสภายในสีขาวครับ ด้านหน้านะครับบนฝากระโปรงมีสกรีนโลโก้นิสสันนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังฝากระโปรงท้ายก็มี โลโก้นิสสันเช่นกันครับ ตัวรถเป็นโลหะนะครับตัวนี้ นะครับ มาดูรายละเอียดด้านล่างกันบ้างนะครับ เป็น TOMICA ครับ number 120 ครับ สเกล 1/68 ครับ ปี 2011 ครับ เป็น NISSAN LEAF นะครับ Made in เวียดนามนะครับ ตัวนี้นะครับ แกนล้อตรงนะครับ ครับท้องรถนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ รายละเอียดใต้ท้องมีประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ครับสำหรับรายละเอียด NISSAN LEAF คันนี้นะครับ จากค่าย TOMICA นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วคราวหน้านะครับ ผมจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ